สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์จีรวุฒิผิวอ่อนนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดในเรื่องของเทคโนโลยีมัลติมีเดียในงานนำเสนอนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามีการใช้เทคโนโลยีมัลติมีเดียใดบ้างนะครับ ในการนำเสนอข้อมูลครับ อ่าไปดูความหมายกันก่อนเลยครับสำหรับคำว่ามัลตินะครับ หมายถึงหลาย ๆ อย่างผสมรวมกันนะครับ ส่วนคำว่ามีเดียนะครับหมายถึงข่าวสารนะคะหรือช่องทางการติดต่อสื่อสารนะครับ เมื่อนำมารวมกันแล้วเรียกว่ามัลติมีเดียนะครับ จึงมีความหมายว่าการนำองค์ประกอบของสื่อชิ้นต่างๆนะครับมาผสมเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งประกอบด้วยตัวอักษรภาพนิ่งนะคะภาพเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชันนะครับ และวิดีโอครับ โดยผ่านกระบวนการทางระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อสื่อความหมายกับผู้ใช้งานนะครับ อย่างมีปฏิสัมพันธ์และได้รับการบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายนะครับที่ตั้งไว้ อ่า ความหมายของมัลติมีเดียหรือสื่อผสมนะครับ มีใช้กันในสองลักษณะคือ หนึ่ง ใช้ในความหมายตามคำแปลนะครับ สื่อที่เกิดขึ้นนะฮะจากการแสดงผลของข้อความ ภาพ และเสียงพร้อมๆกันในลักษณะใดก็ตามนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ต่างๆ ได้แก่ โทรทัศน์ ภาพยนตร์ สไลด์ ประกอบเสียงนะครับ หรือใช้ในการ หรือใช้กับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ในการสาธิตหรือการสอนนะครับ สอง ก็คือใช้ในความหมายปัจจุบัน ก็คือการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อนำเอาข้อความภาพและเสียงในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งถูกบันทึกไว้ในรูปแบบของข้อมูล มาแสดงผลแปลงกลับเป็นข้อความภาพและเสียงนะครับ จากทางจอภาพและลำโพงนะครับ ผสมผสานเข้ากัน รวมทั้งควบคุมการแสดงผลของสื่อเหล่านั้นโดยใช้โปรแกรมนะครับ สั่งงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญนะครับของมัลติมีเดียจะมีอยู่ สี่ ประการก็คือ ฮาร์ดแวร์ครับ ฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นเครื่องมือที่ทำให้มองเห็นและได้ยินนะครับ สามารถตอบโต้แบบปฏิสัมพันธ์ได้นะครับ สอง ซอฟต์แวร์ก็คือชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ใช้สั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้นั่นเองนะครับ สาม ก็คือสื่อมัลติมีเดียก็คือสิ่งที่ผู้ใช้สร้างประมวลผลและสื่อ สารข่าวสารต่างๆนะครับ สี่ นะครับก็คือการเชื่อมโยงสื่อสาร ทำให้สื่อสารต่างๆนะครับมีความเชื่อมโยงและนำเสนอได้นะครับ หากขาดส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ก็ไม่สามารถเรียกว่ามัลติมีเดียได้นะครับ เช่น ถ้าขาดคอมพิวเตอร์ก็จะทำให้ผู้ใช้งานไม่สามารถปฏิสัมพันธ์โต้ตอบได้นั่นเอง คุณสมบัติของมัลติมีเดียนะครับ หมายถึงนะครับ การนำสื่อชิ้นต่างๆ เช่น ตัวอักษร ภาพ เสียง และวิดีโอนะครับ มาผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อนำเสนอข้อมูลในรูปแบบมัลติมีเดียนะครับ ซึ่งสามารถใช้สื่อหลากหลายรูปแบบเพื่อแทนข้อมูลได้ โดยจะต้องอาศัยฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพในการสร้างและแสดงผลมัลติมีเดียนั่นเองครับ คุณสมบัตินะครับของมัลติมีเดียนะครับ ก็คือการสื่อสารระหว่างผู้ใช้กับมัลติมีเดีย เพื่อเพิ่มความการควบคุมนะครับ การนำเสนอมัลติมีเดียด้วยการป้อนคำสั่งผ่านทางหน้าจอนะครับ เช่น การป้อนชื่อเพลงนะครับ เพื่อค้นหาเพลงที่ต้องการจะเปิดนะครับ รูปแบบการนำเสนอข้อมูลโดยใช้เทคโนโลยีนะครับ ก็คือโปรแกรมนะครับ สมาร์ทโฟน และเว็บไซต์นะครับ สามารถนำมาใช้ในการนำเสนอได้นะครับ ครับ และวันนี้นะครับ อาจารย์จีรวุฒิ ผิวอ่อนนะครับ ก็มีเรื่องที่จะนำเสนอให้นักเรียนนักศึกษาทราบเพียงแค่นี้นะครับ ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ อาจารย์จะมาพูดในเรื่องอะไรแล้วติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ